กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะลงเป็นสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ของวันที่สิบเอ็ดพี่น้อง ค่ะมื้อนี้แอดขออนุญาตว่าเอาแนวทางอันเก่าลงให้เบิ่งเพราะว่าแอดจะเว้าเรื่องความฝันให้ฟังเนาะค่ะพับค่ะลูก ค่ะแอดฝันว่ามื้อคืนฝันว่าเจ้าของตั้งครรภ์พี่น้องแอดบ่เคยฝันจังสี่จักเที่ยเนาะค่ะเอาก่อนจะไปฟังมันมีสองไฮไลท์อยู่ค่ะ นะคะสำหรับความฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาความฝันหนึ่งพอนึกขึ้นมาได้แล้วมันก็แวบลืมออกไปแล้วก็พอนึกขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งก็ แวบออกไปบ่เข้าใจคือกันว่าคืออีหยังเนาะค่ะ คืออีหยังเอาเอาเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะค่ะ คำเตือนไม่ใช่ค่ะ พับค่ะพับเข้าค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง แอดจะเว้าเรื่องความฝันให้พี่น้องฟังเนาะค่ะแอดจะเอาแนวทางเก่าเข้ามามันจะเสียเวลาเนาะค่ะ แอดฝันว่าแอดเข้าไปเฮียนเก่าเฮียนพ่อแม่ค่ะในบ้านเนาะ เฮียนพ่อเฮียนแม่ของแอดนี่ล่ะแต่เพิ่นเสียเบิดแล้วพี่น้องเพิ่นเสียเบิดแล้ว บัดนี้แอดก็เลยเข้าไปพ้อพี่น้องผู้หนึ่งเนาะค่ะญาติผู้ใหญ่ เพิ่นก็วัยกลางคนกลางไปหาหมอพู้นล่ะ ห้าสิบขึ้นหาหกสิบเนาะค่ะประมาณนั้น แอดมีลูกพี่น้องตั้งท้องนี่ไหมค่ะ บัดนี้เราก็เลยย่างมาถามว่าเอ้า คือมีลูกคือบ่เว้าเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะค่ะขออนุญาตบาดคำคือบ่มีผัวคือคือมีลูกว่าซั่นเลาว่า แอดก็เลยบอกเพิ่นไปว่า อะท้องทิพย์ว่าซั่นพี่น้องแอดบอกเพิ่นว่าท้องทิพย์ บัดนี้เพิ่นก็เลยถามอยู่หั้นแล้วเพิ่นก็ถามสารทุกข์สุขดิบเนาะแอดออกมาอยู่นาเนาะตามความเป็นจริงแล้วเพิ่นก็เลยถามแล้วถามพี่น้องดีผู้นี้เนาะ บัดนี้ แอดก็เลยเอามือลงไปค้ำท้องเจ้าของพี่น้องท่อแตงโมนี่ล่ะ กลมในความรู้สึกว่าค้ำท้องนี่กลมบล็อกเลย เนาะค่ะ กลมเลยบัดนี้ แอดก็เลยย่างเข้าไปเรือนเนาะค่ะย่างเข้าไปเรือนแล้วก็ คลับคล้ายคลับคลาว่าเห็นแม่อยู่ค่ะเห็นแม่อยู่ แต่ก็ตื่นเลยเนาะค่ะตื่นเลย คลับคล้ายคลับคลาว่าไปเรือนพ่อเรือนแม่นี่ล่ะ ไปเรือนเก่าเพิ่นนั่นล่ะไปแท้ๆล่ะบ่แม่นคลับคล้ายคลับคลาเนาะค่ะเรือนนั้นบ้านเลขที่สิบทับหนึ่งพี่น้อง แต่ต้นไม้อยู่เรือนเก่านี่ยังหมดทุกต้นเลยทางขึ้นเรือน บันได ต้นบักจันเนาะค่ะต้นจันบ้านเฮาแต่สมัยเก่าแม่ค่ะซุมื้อเด็กน้อยรู้จักบ่บุเนาะค่ะ ต้นจันต้นอ่าบักฮุ่งแม่ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นเรือนสมัยเก่ายื่นซ่านออกมาแล้วก็ จะเป็นบันไดแล้วเพิ่นปลูกผักมาทางหน้าเนาะแม่เพิ่นมักปลูก ปลูกผักปลูกหยังยืนมาทางหน้าพี่น้อง แต่ขับข่ายขับข้าว่าเห็นแม่อยู่แต่แต่บ่เห็นพ่อ แต่ขับข่ายขับข้าว่าได้ยินเสียงเพิ่นอยู่อ่าวนั่นอยู่เนาะค่ะ เพิ่นเสียเบิดแล้วพี่น้อง แล้วก็แอดไปเศร้า ท้องนี่ลูกกลมคือแตงโมนั่นล่ะ ที่นี่เนาะค่ะเนื่องจากว่าแอดว่างสามน้อยทุกมื้อเนาะค่ะ แอดกะเลยจะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า ท้อง ก็น่าจะเป็นศูนย์แต่มันโฟกัสไปที่ตัวแอดเลยเนาะว่าแอดตั้งครรภ์เนาะค่ะ แอดปีนี้แอดอายุได้ห้าสิบสี่ปีพี่น้อง นะคะห้าสิบสี่ปีบ่ทันเต็มบันไดซ้ำเนาะค่ะบ่ทันเต็มจะเต็มกันยาเนาะค่ะ ห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่พี่น้อง ถ้าถ้าว่าถามว่าศูนย์มา แอดฟันศูนย์ห้ากับศูนย์สี่แค่นั้นเนาะค่ะมื้อนี้ บ่น่าจะเป็นถ้าศูนย์อ่าศูนย์หนึ่งบ้านเลขที่พ่อแม่นำ นะคะ ถ้าศูนย์มาเนาะ นะคะ แอดจะฟันใส่สามน้อยก่อนมันยังบ่ทันเป็นไฮไลท์เท่าที่ควรดอกค่ะ แต่มื้อวานนี่ที่แอดฝันเนาะ แอดฝันแอดลืมเว้าให้พี่น้องฟังบ่หรือจังใดแอดบ่แน่ใจเนาะ แอดฝันว่าห้องน้ำอยู่ล่างหลังบ้านสุดเลยในสวนทงหน้านี่ พี่หลอกหลอกประสันพี่น้องหลอกให้คักศูนย์แห้งหลาย ศูนย์บักคักตีหลังคาห้องน้ำอยู่เบิ่มๆอยู่เนาะค่ะ อ่าพอดีก็เลยเว้ากับน้องสาวอยู่ทางสกลนครตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็เลยโทรหาน้อง น้องก็เลยไปหาปู่เนาะปู่เพิ่นเป็นร่างทรงมาเข้าทรงเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเขาเคยมาแสดง ให้เห็นเทื่อนึงแล้ว เราก็ลืมอีหยังบ่ประมาณว่าเขามาขอส่วนบุญว่าซั่น ปู่เพิ่นแม่นมากเลยเด้พี่น้องอยู่ทางสกลนคร เนาะค่ะงวดออกศูนย์เก้า ล่างเพิ่นน่ะฝันว่าไฟไหม้ต้นขามอยู่ที่แอดเอาปู่องค์ปู่พญานาคไปตั้งนั่น เห็นเลขศูนย์เก้าศูนย์เก้าออกเลยเพิ่นบอกอยู่แต่พวกเฮาบ่มีดวงเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นมองมาเพิ่นบอกว่า เขามาทวง ก่อนหน้านั้นมันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นว่าอยู่ดีๆคล้ายๆกับว่า มีกลิ่นเข้ามาในบ้านในเรือนแอดหลังอยู่ตรงหน้าอันนี้เรื่องจริงบ่ได้ฝันเนาะค่ะ คล้ายๆกับเผาผีหลอกเหม็นๆแบบชนิดที่เฮาไปยืนเบิ่งเลยเห็นไหมคะ แอดก็เลยเว้าอันนี้เรื่องจริงบ่ได้ฝันเนาะค่ะมันยาวจักหน่อยเด้อพี่น้อง แอดก็เลยบอกเพิ่นว่าแอดจะสวดมนต์ให้เด้อ พอแอดเฮ็ดงานแล้วแอดไปสวดมนต์กลิ่นนั่นก็หายไปแอดก็เลยหยาดน้ำให้เขาเนาะแผ่อ่ามาหยาดน้ำให้ข้างนอก ก็เลยบอกว่าถ้านั่งในแอดจะไปทำบุญให้แต่ต้องบอกเลขเด้บ่ถือเลขก็บ่ได้เฮ็ดให้ ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นแอดก็เลยไปใส่บาตรแผ่ให้เพิ่นเนาะค่ะ บัดนี้มื้อวานมื้อก่อนเมื่อวานนี่ล่ะแอดมาฝันว่าตีหลังคาเหิมๆเนาะค่ะตีหลังคาเหิมๆปู่ทางสกลมันก็เลยบอกว่าเขามาขอ บ่แม่นทวงดอกเขามาขอซะเขาขอใส่เขาก็บ่ได้เขาคิดว่าหม้องนี้พอสิได้เขาก็เลยมาขออีก ซึ่งแอดใส่บาตรให้ไปแล้วเพิ่นก็มันมันบ่หลายพอที่เพิ่นก็อยากได้เนาะพี่น้องเข้าใจอยู่ค่ะ เพิ่นก็จะอาจจะบ่มีญาติหรือจั่งใดก็บ่รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็เลยขอเพิ่นอีกว่าถ้าจะอยากได้บุญอีหลีอยากได้กองบุญน่ะน้อยใหญ่ตามกำลังแอดเฮ็ดได้เนาะแอดบ่ได้เว้าว่าแอดจะเฮ็ดเท่านั้นเท่านี้เนาะค่ะ กะให้ถือเลขมื้อนี้เนาะค่ะแอดบ่ซื้อเด้ค่ะพี่น้องแต่มื้อนี้แอดว่าแอดจะซื้อเนาะค่ะ แล้วสิได้ไปเฮ็ดบุญให้เนาะ ค่ะแอดก็เลยมาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะฝันว่าเจ้าของท้อง ก็ฝันว่าเจ้าของท้อง คันแม่นเพิ่นเจตนาจะให้เฮามีโชคมื้อนี้ แอดก็ฟันไว้อยู่แค่ศูนย์สี่กับศูนย์ห้านั่นล่ะพี่น้องก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่งนั่นล่ะเนาะค่ะ กะเทียมันแม่นเนาะพี่น้องเนาะแอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาบ่เนาะค่ะ มันสิมาบ่ ก็เลยอ่า เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะแต่ยังบ่เป็นไฮไลท์ดอกค่ะสำหรับรัฐบาลไทยขอเป็นโค้งสุดท้ายอีกก่อนเนาะค่ะ หรือว่าจากนี้ไปมันก็ยังหลายมืออยู่ มื้อนี้แอดตัดตอนลงใส่ความฝันเลยค่ะ ชนสูตรอยู่เลขเด่นนะคะศูนย์กับห้า แต่มื้อนี้เป็นสเต็ปเอาของเจ้าของใส่เลย ฝันว่าไปเฮียนแม่ ติดกันกับเฮียนแม่เฮียนแอดหลังในบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด แต่เก่ามันเคยเพิ่นไปใส่หลังในเนาะค่ะ อ่า เลขติดบลบนล่างสามรอบศูนย์หกสองวิ่งรูดแอดจับศูนย์กับหามือนี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ด ห้าหกห้าเจ็ด สามตัวแอดฟันไว้หาศูนย์สี่ เลขฟันล้วนๆเลยมือนี่แต่มันไปชนสูตรศูนย์กับหาอยู่ แอดก็เลยจับวัดกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเทียมานมีเนาะ ค่ะ แล้วก็ น้องต้า แอดฟันตีหาเนี่ยดิพี่น้องแกล้งไว้แห้งแล้วเด้ น้องต้าวางหกกับเจ็ด หกสี่หกสองหกเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดเก้าสามตัวเจ็ดหกแปด เจ็ดหกแปดโอ้ยคือพอแล้วเราเรียงเลขหกแปดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแคปเอาเดี๋ยวแอดจะบอกต่อความฝัน ฝันว่า ฝันสองแชทช็อตเนาะค่ะ น้องเคยลูกพี่ลูกน้องนี่ล่ะขี่รถไถหน้าอีสมออกมาหาแอดแคปเอาเด้อค่ะ ขี่รถอีสมออกมาทงหน้าพี่น้อง บัดนี้มาหอดทงหน้าแล้วจักเว้าธุระอิหยังแกก็เลยขับรถอีสมเมียบ้านเนาะค่ะ ไว้ถึงแต่ออกจากหน้าบ้านแอดรถอีสมมันยืดได้สูงเฉียดฟ้าพุ่นพี่น้องนะคะสูงเฉียดฟ้าบัดนี้แอดก็เลยย่านเราล้มมันสูงไรก็เลยห้องนำเราก็เลยยืดหดโตลงมาซ้ำเป็นอีสมปกติเนาะค่ะ เราก็แล่นเข้าไปทางบ้านหมู่แปดพุ่นละ แอดตีความหมายตัวนี้คือเราเป็นหก หมู่แปดตัวอยู่ต่อหน้าก็เลยตีหกแปดแบบง่ายๆเนาะค่ะ อีสมมันก็สามล้อเนาะพี่น้องก็เอาสามหกแปดใส่ก็ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะหกแปดแอดเอามาใส่ของน้องตาอยู่นั่นแอดคิดพอบ่ได้กับแวบไปบ่ได้กับแวบไปมันลืมไหมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางความฝันมาฝากพี่น้องเนาะกระเทียมมันมาพี่น้อง ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ